สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report นะคะ เช้าวันนี้พบกันวันศุกร์ที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2564 อยู่กับดิฉันอริยนันท์ สัทธรรมสกุลค่ะ ติดตามรายการของเราได้เป็นประจำนะคะ ผ่านช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ Facebook Live Fanpage ของข่าวหุ้นธุรกิจ และ YouTube ข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ค่ะ เริ่มต้นเช้าวันนี้วันทำการวันสุดท้ายของตลาดหุ้นไทย ในสัปดาห์นี้นะคะ ไปตรวจสอบดูภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาตลาดหุ้นของยุโรปก็ปิดปรับตัวในทิศทางสลับกันทั้งในแดนบวกและแดนลบ เนื่องจากนักลงทุนขายหุ้นออกมา จากความกังวลเกี่ยวกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นครั้งใหม่ และจากการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น โดยหุ้นกลุ่มเหมืองแร่และกลุ่มเทคโนโลยีนำตลาดปรับตัวลง ส่งผลให้ดัชนีดัคตลาดหุ้นเยอรมันค่ะปิดปรับตัวลดลงมา 0.17% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศส ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.01% และดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดหุ้นลอนดอน ปิดปรับตัวลดลง 0.37% ค่ะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนิวยอร์กนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหลักทั้ง 3 ดัชนี ปิดปรับตัวลดลงโดยได้รับแรงกดดันจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับขึ้นเหนือระดับ 1.5% หลังจากที่นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นออกมาเตือนนะคะว่าสหรัฐอาจเผชิญกับภาวะเงินเฟ้อหลังมีการเปิดเศรษฐกิจค่ะโดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ก็ปิดปรับตัวลดลงที่ระดับ 1.11% ดัชนี S&P 500 ปิดปรับตัวลดลง 1.34% และดัชนี NASDAQ ปิดปรับตัวลดลง 2.11% ค่ะ จากภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะไปสำรวจดูทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจฉบับประจำวันนี้กันนะคะเปิดหัวข่าวรอบเช้าวันนี้ค่ะมาดูกันที่กรณีการปล่อยกู้รอบใหม่ให้กับลูกหนี้รายใหญ่อย่างบริษัท Pace Development Corporation จำกัดมหาชนหรือว่า Pace ของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่า SCB ตามพาดหัวข่าวลีดที่ว่า SCB ปล่อยกู้ 1.5 พันล้านปิดจ๊อบนิมิตหลังสวนปีหน้า Pace เริ่มจ่ายคืนหนี้งวดแรก 5,000 ล้าน นายสารัตน์ รัตนาภรณ์ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนหรือ SCB ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าแผนฟื้นฟูกิจการลูกหนี้รายใหญ่กรณีของเพสนะคะว่าศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งให้โครงการนิมิตหลังสวนสามารถขอสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์เพื่อสร้างโครงการให้แล้วเสร็จ ทางนี้ค่ะธนาคารก็พร้อมเตรียมสินเชื่อให้กับโครงการดังกล่าววงเงิน 1,500 ล้านบาทซึ่งเป็นวงเงินที่เพียงพอสำหรับการก่อสร้างโครงการให้แล้วเสร็จโดยหลังจากโครงการก่อสร้างเสร็จลูกค้าที่จองสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีซึ่งในปี 2565 เพสจะสามารถเริ่มคืนเงินให้กับธนาคารได้ประมาณ 5,000 ล้านบาท ส่วนธุรกิจร้านดีนแอนด์เดลูก้าขณะนี้ก็เคลียร์ทุกกรณีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วหลังจากนี้ก็ต้องมาวางแผนรวมถึงเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งธนาคารก็มองบวกนะคะต่อธุรกิจของดีลเนื่องจากยังคงได้รับความนิยมจากนักลงทุนต่างชาติค่ะ ส่วนแนวโน้มธุรกิจธนาคารในปีนี้นะคะตั้งเป้าหมายสินเชื่อรวมเติบโต 3-5% แต่ธุรกรรมที่จะผลักดันให้รายได้เติบโตได้ดียังคงมาจากฝั่งของธุรกิจเวลท์และธุรกิจขายประกันผ่านธนาคารหรือ Bank Assurance โดยธนาคารก็ตั้งเป้าหมายรายได้ค่าธรรมเนียมธุรกิจเวลท์ในปีนี้นั้นเติบโต 20% และรายได้ค่าฟรีจากธุรกิจ Bank Assurance ในปีนี้เติบโตอยู่ที่ 20% เช่นเดียวกันค่ะก็ถือว่าเป็นการชุบชีวิตโครงการนิมิตหลังสวนนะคะที่ก็คาราคาซังกันมานานแล้วค่ะแล้วก็คงจะเป็นการสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญเพื่อให้เพสนั้นสามารถกลับมาชำระคืนหนี้ที่เป็นหนี้ก้อนโตได้เลยทีเดียวนะคะต่อเนื่องไปดูกันต่อที่ความคืบหน้าของโครงการโซลาร์ฟาร์มของกองทัพบกค่ะตามพาดหัวข่าวรองลำดับที่ 1 สุพัฒนพงษ์ลั่นไฟฟ้าล้นไม่สรุปโซลาร์ทบเข้า PDP นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เปิดเผยถึงกรณีโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ติดตั้งบนพื้นดินหรือโซลาร์ฟาร์มของกองทัพบกที่คาดว่าจะมีศักยภาพถึง 30,000 เมกะวัตต์นะคะว่าขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาความเป็นไปได้ซึ่งจะถูกบรรจุไว้ในแผนพลังงานแห่งชาติที่กระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างการจัดทำหรือไม่นั้นคงต้องรอผลการศึกษาที่ชัดเจนก่อน โดยมองนะคะว่าโครงการโซลาร์ฟาร์มหรือแม้กระทั่งโครงการโซลาร์ฟาร์มในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC 500 เมกะวัตต์นั้นก็มาจากความปรารถนาดีของหน่วยงานต่างๆที่ร่วมเสนอโครงการที่มองว่าอาจมีศักยภาพในการผลิตไฟฟ้าส่วนจะมีการพัฒนาจริงและนำมาอยู่ในแผนพลังงานชาติหรือไม่ก็คงจะต้องรอผลการศึกษาต่อไป สำหรับกรณีปริมาณสำรองไฟฟ้าของประเทศที่ขณะนี้อยู่ในระดับสูงจากปกติควรอยู่ที่ 15-20% นั้นก็เกิดจากความต้องการใช้ไฟฟ้าที่ลดลงหลังเศรษฐกิจชะลอตัวจากผลกระทบของโควิด -19 ทำให้ปริมาณสำรองไฟฟ้าขณะนี้สูงขึ้นมากแต่ขณะนี้เศรษฐกิจก็กำลังทยอยฟื้นตัวทำให้การใช้ไฟฟ้าก็จะเริ่มกลับมาและอนาคตอาจจะสูงขึ้นมากเมื่อก้าวเข้าสู่เทคโนโลยีของยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ค่ะก็ยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตากันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะที่ว่าโครงการนี้นั้นจะถูกบรรจุเข้าไปอยู่ในแผนพลังงานแห่งชาติหรือว่า PDP ได้จริงหรือไม่ละค่ะสลับไปดูกันที่กรณีการเตรียมความพร้อมการผลิตแก๊สธรรมชาติในพื้นที่แหล่งเอราวัณของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือ PTTEP ตามข่าวลำดับที่ 3 ค่ะ PTTEP หวั่นผลิตก๊าซสะดุดเชฟรอนกันท่าเข้าเอราวัณ นายพงศธรทวีสินประธานเจ้าหน้าที่บริหาร PTTEP ก็เปิดเผยนะคะว่าในปี 2565 บริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดหรือว่าปตท.สผ. ED จะเป็นผู้ดำเนินการผลิตก๊าซธรรมชาติในพื้นที่แหล่งเอราวัณต่อจากบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดซึ่งเป็นผู้รับสัมปทานปัจจุบัน ทั้งนี้ค่ะปตท.สผ. ED และเชฟรอนได้ลงนามข้อตกลงเข้าพื้นที่ระยะที่ 1 เพื่อให้เข้าไปสำรวจพื้นที่เท่านั้นแต่เมื่อเข้าสู่การเจรจาข้อตกลงเข้าพื้นที่ระยะที่ 2 เพื่อติดตั้งแท่นหลุมผลิตและเจาะหลุมผลิตซึ่งมีความจำเป็นต่อการเตรียมการผลิตเชฟรอนกลับไม่ยินยอมให้เข้าดำเนินการดังกล่าวแม้ว่าจะพยายามสรุปการทำข้อตกลงเข้าพื้นที่ตั้งแต่ช่วงกลางปี 2563 ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะปตท.สผ. ED ก็ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่แหล่งเอราวัณได้แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความต่อเนื่องในการผลิตก๊าซธรรมชาติเพื่อตอบสนองความต้องการใช้พลังงานของประเทศได้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะคะที่เกิดขึ้นในการเตรียมความพร้อมการผลิตก๊าซจากแหล่งเอราวัณละค่ะซึ่งก็คงจะต้องจับตาดูกันนะคะว่าหนทางในการแก้ปัญหาเรื่องนี้กันจะเป็นอย่างไรนะคะไปดูกันต่อที่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นบริษัท TKS เทคโนโลยีจำกัดมหาชนหรือ TKS ที่ก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างร้อนแรงตามข่าวลำดับที่ 4 ค่ะ TKS Hot ราคาทะยาน 5% ถือ ซินเน็ค 40% ดันกำไรพุ่ง ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่าวันนี้ราคาหุ้น TKS ปรับตัวขึ้นแรงโดยปิดตลาดที่ 8 บาท 35 สตางค์ปรับเพิ่มขึ้น 40 สตางค์หรือว่า 5.03% โดยมูลค่าการซื้อขายกว่า 89 ล้านบาท โดยนายจุติพันธ์มงคลสุธีกรรมการผู้จัดการ TKS ก็กล่าวถึงกรณีที่ราคาหุ้นปรับเพิ่มขึ้นช่วงนี้นะคะว่าน่าจะมีปัจจัยบวกจากการที่ TKS เข้าถือหุ้นบริษัทซินเน็คประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือซินเน็คในสัดส่วน 40% ซึ่งช่วงที่ผ่านมาซินเน็คได้รับอานิสงส์จากธุรกิจ IT ที่มีการเติบโตรวมถึงบริษัทจ่ายปันผลอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะก็ประเมินราคาเป้าหมายหุ้น TKS ไว้ที่หุ้นละ 11 บาท 70 สตางค์โดยคาดการณ์นะคะว่ากำไรปีนี้จะกลับมาฟื้นตัวแรงเพิ่มขึ้น 50% จากปีก่อนหลังได้รับปัจจัยหนุนจากส่วนแบ่งกำไรของซินเน็คที่เติบโตต่อเนื่องขณะที่ธุรกิจโรงพิมพ์ก็คาดว่าจะฟื้นตัวกลับมามีกำไรจึงแนะลงทุนระยะยาวหุ้น TKS และลงทุนระยะสั้นในหุ้นซินเน็คค่ะก็ถือเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ก็จับตาดูอีกหนึ่งวันละค่ะว่าราคานั้นจะปรับขึ้นต่อเนื่องได้อีกหรือไม่นะคะสลับไปดูกันที่แนวโน้มราคาหุ้นของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือสวัสดิ์ภายหลังจากที่นักวิเคราะห์มีการปรับเพิ่มราคาเป้าหมายใหม่นะคะตามพาดหัวข่าวลำดับที่ 5 ค่ะสวัสดิ์เป้าใหม่ 101 บาท Q1 บุ๊กกำไรพิเศษ 300 ล้าน ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยระบุค่ะว่าการปรับโครงสร้างของสวัสดิ์ที่ผ่านมาช่วยให้บริษัทนั้นสามารถเป็นผู้นำตลาดในกลุ่มนอนแบงค์ได้อย่างต่อเนื่องจากการร่วมเป็นพันธมิตรกับธนาคารออมสินทำให้สวัสดิ์เข้าถึงต้นทุนทางการเงินที่ต่ำและยังได้ฐานลูกค้าขนาดใหญ่ของธนาคารออมสินเข้ามาเพิ่มทั้งนี้มองว่าสวัสดิ์เป็นหุ้นนอนแบงค์ที่ถูกที่สุดในกลุ่มเนื่องจาก PE ต่ำที่สุดในกลุ่มที่ 16.7 เท่าเมื่อเทียบกับบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนหรือ MTC อยู่ที่ 23 เท่าบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ KTC อยู่ที่ 27 เท่าและบริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือซิงเกอร์อยู่ที่ 23 เท่าดังนั้นจึงแนะนำซื้อสวัสดิ์แล้วก็ปรับราคาเป้าหมายขึ้นใหม่เป็น 101 บาทค่ะ เช่นเดียวกับบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองประเทศไทยนะคะที่ก็แนะนำซื้อสวัสดิ์เช่นเดียวกันโดยมีมุมมองบวกว่าการเป็นพันธมิตรกับทางธนาคารออมสินจะช่วยให้ขยายพอร์ตสินเชื่อและลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพื่อชดเชยกับอัตราผลตอบแทนสินเชื่อที่ลดลงอีกทั้งก็จะมีการบันทึกกำไรถึง 300 ล้านบาทจากการขายหุ้นในบริษัทเงินสดทันใจในช่วงไตรมาส 1 ของปี 2564 ค่ะส่วนบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยนะคะก็ปรับประมาณการกำไรในปีนี้ขึ้นเป็น 5,700 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 25.8% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะก็ราคาเป้าหมายใหม่ที่ 101 บาทถือว่าเป็นอัพไซด์ต่อราคาปัจจุบันของสวัสดิ์นั้นสูงถึงเกือบ 30% เลยทีเดียวเหมือนกันนะคะไปปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้กันค่ะที่ทิศทางการดำเนินงานของบริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชนหรือ NRF ตามพาดหัวข่าวลำดับที่ 6 ค่ะ NRF รุกอีคอมเมิร์ซดันรายได้ 3,000 ล้าน นายแดนปฐมวณิชประธานเจ้าหน้าที่บริหาร NRF ก็เปิดเผยนะคะว่าแผนการดำเนินงานในปีนี้จะเป็นการเติบโตผ่าน 3 ธุรกิจ โดยเฉพาะกลุ่มอาหารโปรตีนจากพืชที่คาดว่าจะมีสัดส่วนรายได้เพิ่มขึ้นเป็น 15% จากปีก่อนอยู่ที่ 8% หลังมีกระแสความนิยมการบริโภคทั้งในสหรัฐอเมริกา ยุโรปและเอเชียนอกจากนี้ค่ะบริษัทจะเริ่มรับรู้รายได้จากการขายสินค้าผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซของ Amazon เป็นปีแรก อีกทั้งบริษัทก็มีแผนเข้าลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ และก็มองถึงโอกาสการควบรวมหรือซื้อกิจการ หรือการร่วมทุน ซึ่งก็จะเป็นส่วนช่วยต่อยอดผลิตภัณฑ์ในอนาคต ซึ่งจากแผนงานดังกล่าวก็จะสนับสนุนให้รายได้นั้นแตะระดับ 3,000 ล้านบาทในปี 2567 ค่ะ สำหรับในปีนี้นะคะก็จะมีการนำเอาแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซมาใช้เพื่อจะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคเป็นหลัก ซึ่งตั้งเป้าหมายว่า 3 ปีข้างหน้าจะมีสัดส่วนรายได้จากส่วนนี้อยู่ที่ 30% ของรายได้ทั้งหมด แล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างเรื่องของ NRF Online Community ซึ่งจะมี Data ที่คอยเก็บข้อมูลเพื่อมาพัฒนาสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกก้าวย่างที่สำคัญทางธุรกิจละค่ะสำหรับ NRF เลยทีเดียวเหมือนกันสำหรับการเข้าไปลงทุนใน Amazon ซึ่งก็ถือว่าได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในช่วงของวิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal ในช่วงนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นทิศทางข่าวสำคัญบนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจ ฉบับประจำวันนี้ค่ะ ส่วนช่วงต่อไปนะคะ ไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการลงทุนกันได้ ในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาด วันนี้ค่ะมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวเนื่องกับทางบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชนหรือว่า ACE กับประเด็นที่ว่านะคะ ACE เป้าหมาย 4 ปี 1,000 เมกะวัตต์ค่ะ จะมีการพูดคุยสัมภาษณ์กับทางผู้บริหารของ ACE นะคะนั่นก็คือคุณธนชัยบัณฑิตวรภูมิ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ACE เกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วย รอติดตามได้ค่ะในรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดทางคลื่นวิทยุ 102.0 เมกะเฮิรตซ์และช่องทางของข่าวหุ้นทีวีออนไลน์ 9:35 น.เป็นต้นไปนะคะ ก็ติดตามกันได้ค่ะเป็นอีกประเด็นดีๆที่ใครที่สนใจและในส่วนของหุ้น ACE นั้นรอติดตามกันอยู่นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ Stock News Update ช่วง Pre-Open Report ค่ะ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วดิฉันพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน